เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถเชฟ zafira ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ขอบคุณค่ะ
งานซ่อมระบบแอร์ของรถเชฟ zafira นะครับ คันนี้เข้ามาตรวจเช็ค ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะแล้วเราก็เจอปัญหาเรื่องความร้อนระบบแอร์สูง นะครับ รถควรจะต้องมีการบำรุงรักษา ควรมีการซ่อมนะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องความร้อนระบบแอร์สูง วัดความเย็นได้ประมาณ 10-11 องศา พอปิดฝากระโปรงเร่งเครื่อง ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนต่อด้วยหน้าหนาว ความร้อนระบบแอร์ก็สูงนะครับ สูงเกิน 250 รถจอดในร่ม เปิดฝากระโปรง ซึ่งตรงนี้ถือว่า ผิดปกติ ถ้าเข้าหน้าร้อน หรือรถจอดตากแดด เจอรถติดไฟแดงนานๆ ถ้าไม่มีการแก้ปัญหาในส่วนของการระบายความร้อนระบบแอร์ ความร้อนจากระบบแอร์ก็จะถ่ายไปยังหม้อน้ำทำให้ความร้อนของหม้อน้ำอาจขึ้นสูงได้ วันนี้สรุป นำรถเข้ามาจอดให้ช่างได้ซ่อม ตรวจเช็คภายนอกนะครับ ก็คือ จะถ่ายน้ำมันคอม จะเช็คลูกปืนคลัตช์แอร์นะครับ จะได้ดูแผงแอร์นะครับ เช็ครั่วแผงแอร์ แล้วก็เปลี่ยนตัวกรองไดเออร์ แต่ปรากฏว่า ช่างล้างระบบในแผงแอร์เรียบร้อย ช่าง เช็ครั่วดู เจอแผงแอร์รั่วครับ ก็แผงแอร์หมดอายุ รั่วก็ต้องเปลี่ยนแผงแอร์ แล้วก็มีการเช็ครั่วคอมแอร์ไม่รั่ว ถ่ายน้ำมันคอมให้ใหม่ นะครับ แล้วก็ซ่อมในส่วนลูกปืนคลัตช์แอร์ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์แอร์ เดี๋ยวไปดูงานซ่อมครับว่าขณะซ่อมและหลังซ่อมได้ผลการทำงานเป็นยังไง
แผงแอร์ก็ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนในส่วนของไส้กรองไดเออร์ค่ะ ที่อยู่ภายในกระบอกข้างแผงแอร์ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ภายนอกให้ค่ะ ทำการถอดไส้กรองไดเออร์ค่ะ ถอดตัวไส้กรองไดเออร์ออกมานะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์ดำค่ะ ก็ทำการล้างระบบเพื่อเคลียร์น้ำมันดำๆภายในแผงออกค่ะ น้ำแรกที่ออกมาก็จะออกเป็นสีดำสีเขียว UV แบบนี้ค่ะ ก็ล้างระบบภายในแผงให้ออกมาใสสะอาดค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสภาพไส้กรองไดเออร์ที่ถอดออกมาค่ะ สภาพไส้กรองไดเออร์ค่ะดำทั้งเส้นค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็จะเป็นถุงผ้าเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ ก็เลือกใช้อะไรมาตรฐาน GM ค่ะ ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะใช้เป็นแบบตัวไส้กรองไดเออร์ที่เป็นแบบถุงผ้าแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นของ ตัว Vios นี่ก็จะเป็นของ Ford Fiesta ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแบบรุ่นใหม่นะคะของรถเชฟค่ะ ก็ใส่กันได้ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการใส่ไส้กรองตัวใหม่ค่ะ ทำการใส่ไส้กรองไดเออร์อันใหม่ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ก็จัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกค่ะ แล้วเดี๋ยวนำไปเช็ครั่ว ช่างทำการถอดคอมแอร์ออกมาค่ะ คอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเช็คลูกปืนคัดแอร์ค่ะ ในส่วนของคอมแอร์ถอดออกมาก็จัดการถอดชุดคัดแอร์ค่ะ ทำการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมค่ะ มีน้ำมันคอมออกมาเยอะนะคะ สีน้ำมันคอมที่ออกมาก็จะออกเป็นสีเขียว UV เช็ครั่วค่ะ ในส่วนของคัดแอร์นะคะ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการ เปลี่ยนลูกปืนด้านในค่ะ ปัดหน้าเจียจานนะคะ เพราะว่าการใช้งานนานแล้วค่ะ เช็ครั่วแผงแอร์คอมแอร์ค่ะ หลังจากที่ล้างความสะอาดภายนอก คันนี้ก็เจอในส่วนของแผงแอร์รั่วนะคะ เนี่ยก็จะออกเป็นตามมดเล็กๆแบบนี้ค่ะเนี่ยบริเวณจุดนี้ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ สรุปคันนี้เจอในส่วนของแผงแอร์รั่วค่ะ
ชุดอะไหล่ของรถเชฟ zafira คันนี้หลักๆนะครับเราเน้นการดูแลคอมแอร์ นะครับ ถอดคอมแอร์ออกมาเปลี่ยนตัวลูกปืนตัวเบลลิ่งนะฮะแล้วก็ปาดหน้าเจียจานให้ใหม่นะครับ และที่สำคัญก็คือถ่ายน้ำมันคอมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันคอมใหม่นะจะใส สะอาด ตรงตามสเปคนะครับ Sundent SP10 เป็นคอม Sundent นะครับ SP10 นะครับ ใช้น้ำมันคอมตรงตามสเปคครับ รถใช้งานมานานนะครับควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม ทุก 60,000 โลนะครับ อันนี้ก็จัดการล้างทำความสะอาดเช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ ตัวซีลคอมไม่รั่ว ปะเกนด้านกลางไม่รั่วนะฝาท้ายไม่รั่ว รถทุกคันนะครับทางบริษัทผู้ผลิตรถนะครับแล้วผลิตอะไหล่แอร์เนี่ยเขาจะให้เราเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ทุกๆ 30,000 โลนะครับคันนี้สภาพไส้กรองของเดิมนะฮะ ก็ค่อนข้างดำนะครับค่อนข้างดำ แล้วคันนี้ก็เช็คเจอแผงแอร์รั่วด้วยนะครับ แผงแอร์รั่วด้วยก็จัดการเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ ตัวนี้จะเป็นตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่นะจะขาวแบบนี้นะครับ ขาวสะอาดแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตะแกรง กันเศษโลหะเศษอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สรุปคันนี้นะครับก็มีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะครับแผงแอร์ที่รั่วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนถ่ายน้ำมันคอม เช็ครั่วคอมแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าภายนอกด้านหน้ารถนะครับ งานซ่อมคันนี้นะครับด้านหน้าก็มีในส่วนของเปลี่ยนแผงแอร์แล้วก็ ตรวจเช็คคอมแอร์นะครับตรวจเช็คคอมแอร์แล้วก็ถ่ายน้ำมันคอม ก็เหลือภายในรถนะภายในรถก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์นะครับ ภายในรถนะฮะก็เปลี่ยนกรองแอร์นะนี่ของเก่า ดำอุดตันนะครับอันนี้ของใหม่นะครับเลือกใช้กรองแอร์ของ Protect นะครับ ตัวนี้จะกรอง PM 2.5 ได้นะครับ ยับยั้งสะสมนะฮะการสะสมสิ่งสกปรกและป้องกันคุณจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก ที่สำคัญนะครับสินค้ามี แหล่งที่ผลิตนะครับและจำหน่ายชัดเจนนะครับตัวนี้มีภาษาไทยมีเว็บไซต์ให้ตรวจสอบ การเลือกใช้กรองแอร์สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าคุณใช้กรองแอร์ที่ไม่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจน คุณได้กรองแอร์สีขาว ที่ผ่านการฟอกขาวอาจจะใช้สารฟอร์มาลินในการฟอกขาวมานะฮะก็ทำให้เราสูดดมสารฟอร์มาลิน ที่ระเหยจากความร้อนเวลาอยู่ในรถได้นะครับ เลือกกรองแอร์นะครับ ดูที่มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับ อันนี้แนะนำครับ สรุปเซตอะไหล่ที่จัดให้ในงานซ่อมครั้งนี้ของรถเชฟ zafira คันนี้ครับ QC เช็ครั่วแผงแอร์ใหม่ของรถเชฟ zafira ก่อนประกอบลงรถครับ แผงแอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมครับ สภาพตู้แอร์ของรถเชฟ zafira นะครับ ถือว่ายังสะอาดนะครับ เดี๋ยวจะได้จัดการเช็ดฝุ่นทำความสะอาดก่อนประกอบกรองแอร์ครับ จัดการเช็ดทำความสะอาดฝุ่นนะฮะ จะได้ใส่กรองแอร์ใหม่ ช่างจัดการประกอบกรองแอร์ให้นะครับ รุ่นนี้เวลาถอดเปลี่ยนก็ต้องถอด ฝาครอบพลาสติกค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งครับ จัดการเป่าฝุ่นหม้อน้ำนะครับ ก่อนประกอบแผงแอร์ใหม่ คอมแอร์รถเชฟ zafira นะครับ คันนี้เปลี่ยนลูกปืนคอม แล้วก็ปาดหน้าเจียจานให้ใหม่นะครับ ช่างประกอบชุดคลัตช์แอร์เรียบร้อยนะครับ จะได้ เติมน้ำมันคอมให้ใหม่นะ อันนี้คือน้ำมันคอมเก่านะครับที่ถ่ายออกมา ปกติน้ำมันจะใสนะฮะ แต่อันนี้เราใส่ UV เช็ครั่วให้ด้วย ถ้ามีจุดรั่วซึมตรงไหนนะ ก็จะมีคราบสีเขียวๆเรืองแสงแบบนี้นะฮะ จะได้สังเกตได้ง่ายๆครับ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการเติมน้ำมันคอมให้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อต ถ่ายเติมน้ำมันคอมอยู่ด้านบน คอมรุ่นใหม่ๆบางรุ่นไม่มีแล้วนะฮะ สภาพภายในคอมสะอาดนะครับ เราควรดูแล สุขอนามัยนะครับสุขภาพคอมนะครับให้ช่างตรวจเช็คกันนิดนึงนะครับ อย่าให้น้ำมันคอมดำนะฮะ อย่าให้ลูกปืนดัง นะครับเพราะว่ามันจะส่งผลเสียตัวคอมแอร์นะฮะ ตัวคอมแอร์ได้รับการตรวจเช็ครั่วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยถ่ายน้ำมันคอมที่ใช้งานมานานเรียบร้อยนะครับตอนนี้เติมน้ำมันคอมใหม่ เป็นการตรวจเช็ค ซ่อมดูแลระบบ แอร์นะครับ ต้องจัดเวลาให้รถครับ มีเวลาให้รถแล้วก็มีเวลาให้ช่างช่างจะได้ตรวจเช็คให้ดีๆอย่างละเอียดครับ ช่างประกอบแผงแอร์ ใส่รถเรียบร้อยนะครับ ช่างประกอบคอมแอร์ใส่รถครับ
รถเชฟ zafira เสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ เดินเบาค่ะการทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 125 ค่ะ ตู้หน้าได้อยู่ที่ 3 องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ 6 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ 23-26 องศาค่ะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมาล้างความสะอาดภายนอกเช็ครั่วไม่รั่วค่ะจัดการเปลี่ยนลูกปืนมูเล่คัดแอร์ปัดหน้าเจียจานให้ใหม่ค่ะ เติมน้ำมันคอมให้ใหม่แต่ตอนนี้เดินเบาเสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ ตอนนี้นะคะ ตู้หน้าปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุด เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่2ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลม ตู้หน้าตู้หลัง ตู้หน้าได้อยู่ที่3องศา ตู้หลังได้อยู่ที่6องศาค่ะ ก็ถือว่าหลังซ่อมนะคะ ความเย็นทำได้ดีกว่าก่อนซ่อมนะคะ ก่อนซ่อมมาก็ได้อยู่ที่ 11-12 องศาค่ะ ค่าความร้อนของเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ ความร้อนของระบบแอร์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ รถเชฟ zafira เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ถอยรถออกมาจอดอยู่กลางแดดค่ะ เพื่อ test การทำงาน ตอนนี้ก็ปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่กลางแดดที่โล่งแจ้งค่ะ เดินเบาค่ะ การทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 200 ค่ะ ก็ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงเหมือนก่อนถอดซ่อมถอดถ่ายน้ำมันคอมค่ะ อุณหภูมิภายในรถตู้หน้าก็ลงมาได้อยู่ที่ 6 องศาค่ะ ตู้หลังได้อยู่ที่ 10 องศา ภายในรถก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุดค่ะ เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ 3 วัดความเย็นออกจากช่องลม ตู้หน้าได้อยู่ที่ 6 องศา ตู้หลังได้อยู่ที่ 10 องศาค่ะ จอด test กันกลางแดดหน้าร้านค่ะ ช่างทำการฉีดล้างความสะอาดแผงหน้ารถให้ค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5-9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ